สวัสดีค่ะ มื้อนี้วราพรสิพามาหมักเนื้อนะคะ มาหมักเนื้อแดดเดียวค่ะ วราพรสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวค่ะ ส่วนประกอบก็มีเครื่องปรุงในการที่สิหมักเนื้อแดดเดียว เนื้อคือเนื้องัวเด้อจ้ะ วราพรใช้เนื้องัวค่ะ มีเกลือค่ะ เกลือ พริกไทย ปกติเราสิใช้พริกไทยเม็ดก็ได้ค่ะ โขลกใส่กับกระเทียม ถ้าพริกไทยเม็ดมันก็สิหอมดีกว่ากันนะคะ กระเทียม กระเทียมก็มี คือกระเทียมน้อย วราพรสิใช้กระเทียมน้อยค่ะ มันจั่งสิหอมนะคะ หอมกว่ากระเทียมหัวใหญ่บ้านเรานะคะ ก็มีน้ำตาลค่ะ ผงนัว ผงนัวค่ะ รสดี ใส่กระเทียมน้อย หอมๆ เราโขลกให้มันละเอียด พริกไทยป่นละเอียด อ่ะ ใส่ผงนัวด้วย ใส่น้ำตาลด้วยนิดนึง บ่ต้องใส่หลายนะคะ เดี๋ยวมันสิหวานแฮง ใส่นิดเดียว หวานแปร่มแปร่มนิดนึง ตามด้วยเกลือ เกลือแร่ เกลือไอโอดีน บ่ต้องหมักเค็มแฮงนะคะ เพราะว่าเนื้อบ่มักเค็มจ้ะ คั้นให้เข้ากันเลยค่ะ คั้นให้เครื่องมันเข้ากันเลย ได้แล้วค่ะ สามพวง สวยงามค่ะ นี่ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องเอาสวยงามมากก็ได้ เราทำกินเอง ถ้าทำขายเราถึงจะทำสวย ทำ ต้องใส่เยอะขนาดนี้ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง YouTube โชคถาวรรถเกี่ยวนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า